เดี๋ยวโอนาน่าจบเกมนี้เดินทางไปที่กากาตาร์เอ้ยไม่ใช่
ก็ไอไอวอรี่โคส
ไอ ไอวอรี่โคส
อ่า
ครับ
คนคนละคนละรายการ
อืม
<laughs> ไปเล่นเล่นแอฟริกัน
พี่
เขาอาจจะไปกาตาร์จริงก็ได้เลยพี่
พี่เอา พี่เอาแอฟริกามาตีกับเอเชียแล้วพี่
ไปผิด อาจจะไปผิด
เออแล้วเดี๋ยวเราจะเห็น
เออ
ผู้รักษาประตูมือสอง
ครับ
เออ
ชื่อว่าอะไรนะอ่าบา
อยากอยากเห็น
บายินเดีย
บายินดี
มายินยินเดีย
บายินเดียอ่าอ่า
เอาเอาตายบายินดี
ตัวตุรกีใช่ไหม
ตุรกีทีมชาติด้วย
โอเค
อ่าอ่า
ก็จะได้เห็นน่ะอย่างน้อยๆก็สักสามสี่นัดอ่ะ
ดีพี่
ใจเย็นๆพี่ไม่
ผม
เออ
แน่นะ
ผมขอให้เขาโชว์ฟอร์มดีๆอย่างเข้า
ยังไงนะคุณคุณ
ไม่แน่
ตาเลยอืม
กุยยังไง
เพราะว่าเดี๋ยวหลังสัปดาห์นี้แมนยูไนเต็ดพักใช่ไหม
พักพักก่อน
อืม
คือถ้าแคเมอรูนมันตกรอบแรกเนี่ย
อ๋อมาเลยใช่ไหม
มาเลย
ตกลงแฟนบอลเขาอยากเห็นน่ะไอ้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 เนี่ยเป็นยังไงไอ้บายินดีเนี่ยเป็นยังไง
มันอาจจะไม่ได้เห็นไง ขนาดช่วงนี้มันต้องเห็นแล้วเนี่ย
เออ เออ
มันยังไม่ให้เห็นเลย
เออ
ไปขอทางแคเมอรูนเขาแคเมอรูนก็บ้าจี้ให้
เออให้อีกนะ
เนี่ยถ้าเดินทางไปเนี่ยแล้วแคเมอรูนแบบจับพลัดจับผลูตกรอบแรกขึ้นมาเนี่ยมันกลับมาเนี่ยมันทันนัดต่อไปเลยนะ
ผมผมว่ายัดเงินแน่เลย เออ เออ ยังไงคาเมรูนตกรอบแรกไม่เป็นไรขอให้อียิปต์เข้าชิงนะฮะ
อ่า
ผมขอให้อียิปต์เข้าชิงครับ
พี่
ฮะ
พี่ทำไมไม่ไปมองพวก
อียิปต์ญี่ปุ่นเนี่ยอยากให้เข้าชิงเกาหลีอีกทีม
เกาหลีผมอยากให้ตก
เออ
ฮะ
รอบแรกเลยฮะเกาหลีเซเนกัล มาลีหนูมาลีเนี่ยให้ตกรอบแรกเลยฮะ
เออ
แต่แต่พี่จอมที่ถ้าบอกว่าแคเมอรูนเข้าชิงเนี่ยเขาเอานะ
เอา
เอาเอาเอา
เอาอ่ะ
เออ
เอา เอาเอาอยู่นานๆ
นะเอาใจช่วยอียิปต์